คอนโดที่คุณหมออยากอยู่ที่สุด Chateau In Town ปิ่นเกล้าศิริราช คอนโดพร้อมอยู่ ใกล้ศิริราช ห้า นาที ใกล้มอธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ แปด นาที ทำเลรายล้อมด้วยสถานที่สำคัญอย่างสนามหลวง วัดพระแก้ว โรงเรียนสตรีวิทยา โรงเรียนสตรีวัดระฆัง ตลาดวังหลัง เซ็นทรัล และเมเจอร์ปิ่นเกล้า และยังเดินทางสะดวกด้วย MRT บางยี่ขัน รถประจำทาง และท่าเรือพระปิ่นเกล้า อยากนั่งอะไรก็เลือกเลย พร้อมเชื่อมต่อถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้า ถนนอรุณอมรินทร์ ถนนบรมราชชนนี และถนนจรัญสนิทวงศ์ นี่แหละคอนโดสไตล์รีสอร์ทที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายหลังเลิกงาน มีส่วนกลางร่มรื่นสระว่ายน้ำ และฟิตเนส พร้อมรถ shuttle service ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังเป็นหนึ่งเดียวในย่านปิ่นเกล้าศิริราชที่เลี้ยงสัตว์ได้ แบบห้อง one bedroom แตกต่างด้วยวัสดุสุดพรีเมียม แต่งเฟอร์ครบ ฟังก์ชันเป็นสัดส่วนเหมาะกับทุกการอยู่อาศัย บอกเลยอยู่เองก็ดี ปล่อยเช่าก็ง่าย ใครๆก็อยากได้ คุ้มทุกการลงทุน เริ่ม สองจุดสามเก้า ล้านบาท